หลายคนอาจจะมาทัานแต่มารับชมเที่ยวชมก็ได้อ้อันนี้ตู้พญานาคเกตเสียนยา่าสวยงามมากระบายขอ้อพรน้ำเพลินไปเดทางลงสู่บ่อ,บอน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเดี๋ยวื้นนี้เฮาจะพาไปเที่ยวชมบอ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำเพลินวัดพระบาทภูเขาควาย ขึ้นอยู่กับเมืองโทรคมแข่งเงียงจันพี่น้องอันนี้ด้านในจะเป็นห้อยพระบาทพี่น้องจะเขาเข้าไปเบิ่งห้อยพระบาทอยู่ทางวัดภูเขาควายเนาะห้อยพระบาทนี่แหละที่มาของคําว่าวัดพระบาทภูเขาควายยินดีต้อนรับสู่วัดป่าพระบาทภูเขาควาย วัดประบาทภูเข่าควายอันนี้ก็แมีนกระลุณาปดเกิบก่อนเข่าลอยก่อนเข่าห้อยค่ะเดี๋ยวเราเนาะก่อนเข่าห้อยห้อยห่อเฮือนส่วนกระลุณาปดนี่แมีนกระลุตัวนี้ก็บื้องมีนตัวห่อเนาะพี่น้องตัวนี้จะเป็นตัวรอรอลิงอ่ะรอรถเนาะค่นเดียวเราก็ได้รอลงังคังน,นะเลยเป็นรอลุกระลุณาปด เกือบก่อนเขาหอ้อนนยกัดยอยแล้วนะเพ่ให้ถอดเกือบไว้่างนี้นดันในจะเป็นห้อยพ้าบาตเดี๋ยวเจ้านยหอยจะเข้าไปรับชมเบิง้งรอบๆบ,บริเวณด้านนอกนี่สักก่อนพี่น้องเอเอเดี๋ยวถอยหลังอีกน้อยนึงก่อนบบเห็นยอดที่ว่าสวยสดงดงามพี่น้องทางบาดเพื่อนประดับประดา นรอบๆบริเวณโอ้คนยังมีต้นเกี้ยอันนี้เพิ่นเดินว่าต้นเกี้ยต้นดอกเกี้ยดอกกระดาษนนั่แหละดอกเกี้ยนน่ะทางลาวหอ่ออื่นๆอย่างนั้นอันนี้เป็นเครื่องเอไฮโซเครื่องใไฮโซเนาะสำหรับผู้หญิง,งอา่าที่ว่าลืมเอา,เอาสินมาเนาะคน,นเคยมีไฮโซเอาไปเบื้องในห้อยผ้าบาตเพื่อน เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางด้านในกันเลยมีโตเสืออัลคาทางด้านหน้าทางเขา้าห้อยะบดัดขออนุญาตบาดคำเดอ้อเขา้าเที่ยวชมโอ้อยากกึกกล้องหน่อยหนึ่ง อาจจะใส่คำบรรยายบ่ได้ลายปันไดไนพี่น้องเพราะว่าเสียงมันจะกึกก้องหน่อยหนึ่งบ่ชัเจนเนาะมีแต่เข้าใจเบิ้งไปล้รอบบริเวณหอ,อยพระบาทอันนี้เขพา่นก็นให้มาสักกะลบูชาหรือว่าอธิษฐานอันใดหนึ่งเนาะแล้วก็มีเสียงโศกเสียงดวงคือการยยอยกพระอธิษฐานเอาแล้วก็ยก ว่าเขาอธิฐานได้แล้วเขาก็ยกยกขอยกขึ้นหรือว่ายกบกขึ้นยังก็ว่าไปเนาะขันขออธิฐานขอยกขึ้นแล้วก็มันก็จะเป็นไปตามที่เขาขอส่วนห้อยพระบาทนี่ิ่นก็นจะเจ็บเป็นตก้วกักษาความจบงามไว้โดยที่บ่ให้ผู้มาเที่ยวชมแขกนักท่องเที่ยวสัมผัสได้เนาะ มันก็จะเป็นตู้แก้วแน่นนามีแต่สองเบิงพงผพานภายนอกได้บอ,อยากชัดเจไไนเป็นใไพี่นอ้องอยากเหลืองบยเห็นซ้ำปัจจัยอันนี้เพ่นเจียนว่าปัจจัย บนบอปอนปันปนจจัยว่าสันดเดอมันจะเห็นเป็นสองผักตากว่าเขาจะเอาปัจจัยหรือเอาเงินหรือเอาอย่างก็ยาเนาะปอนลงไปนี้จะเขาเปไน็นในจะเป็นเงินเหรียญหรือว่าเงินเป็นแบ่งก็ได้เพราะว่าสังเกตเห็นภายในในเพิ่นก็เห็นเพิ่นมีเหรียญจนจน,นหนึ่งจะเป็นเหรียญเลยครับเป็นเงินแบ่ง ก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้องภายในเป็นหอยพระบาทส่วนรอบๆบ,บริเวณกจะมีเฉพาะาฐานของพระธาตุของฐานของพระธาตุหอยพระบาทก็จะมีแต่ประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะลงไปในรอบๆทางด้านด้านข้างหรือว่า,อารอบๆในบริเวณวัดอีกเส้นหนึ่งพี่นอ้องเดี๋ยวเขาจะพาไปางานเบื้องแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะ ขอม้วนมาว่าเพื่นเอิ้นรัตศีว่าซั่นพี่น้อง่รัตศีอ่าเพิ่นว่าตีนหั่นตีนนั้นเป็นคุดโตันเป็นสิงแต่ว่าหัวนั่นเป็นเป็นสร้างสำหรับเพิ่นเพื่อเพียรให้เฮาฮู้รัตศีว่าซั่นเด้มี2สองโตอยู่ทางด้านหน้าทางเข้าอ่โบสถ์อารามเพิ่นเนาะ ข้อมูลเพื่อนไห้พี่น้องเป็นสารวัตรดูวัดนี้เพื่อนว่ามีหูพญานาคแดงแ่นบอเดี๋ยวเขาจะไปเบึ่งว่าเพป็นเป็นลักษณะใดละยวกจุดใดเนาะทางย่างรอบรอบบริเวณบัดเพื่นกิเ็ดจบงามพี่น้องสะอาดเป็นพื้นคอนกรีตสะดวกแต่นักท่องเชียวเพื่อนว่าตอนย้ำมือแรงหลายพี่น้องจาจจะมีแขก เดีมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมทางวัดภูเขาควายเฮาเออแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงในเวลานี้กับประมาณเก้าโมงปายอาจจะบุทันมีแขกท่องเที่ยวมาสิบเอ็ดโมงหรือว่าตอ,ตอนตอนช่วงบ่ายช่วงแรงพุ่นเนาะจังสี่มีแขกมาเยี่ยมชมหลายเพิ่นว่ะโอ้ก่อนเหยีนดในพิ่นก็ดทาสีเอาที่เนาะประดับเติม นี่เป็นหัวงูโอ้ยกันบอกสังเกตเ้องกับบหูได้นมีพี่ไซ<ป>โตโตอยู่บนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกไปยังหเขงคอยเบิ่งคล้ายๆหัวโตงูบนน่ะเออเลยมาทาั้งนี่แหลวกับหัวโพมานี้เนาะคล้ายคเป็นตาเด็กคนเดียวอืมแล้วมันแต้มสีใสมันก็ยังคือขับอสังเกตี่ริเบรงูเลยนะอนหนละลย เป็นลักษณะพนจะเป็นโตเกียวแล้วก็หัวออกมาโผล่ทางด้านนี้เนาะแต่สุดนี้ยเาเอาขอมูลภายในวัดส่วนลงมาทางด้านนี้พี่น้องจะมีพระสังกัจจายสามองค์ไปพุทโธพญานาค๋อทางนี้ไปเบิงหูพญานาคเนาะเดี๋ยวจังอยไปอันนี้เพื่อนเอ้นาพระอินเนาะงเปนบาตุตู้เอาเบิงพระอินก่อนพี่น้อง หูปั่นของพระอินทร์อธิษฐานขอพรใดหนึ่งก็ได้พระอินทร์เดี๋ยวเอาไปเบิ่งหูพญานาคก่อนพี่น้องติดตามมึงดูหูพญานาคนี่เป็นลักษณะใดเนาะพื้นที่ของวัดพี่น้องบ่แม่นน้อยอันนี้ขั้นหอดยยมฝนนี่บ่ใหววอาเลยเนาะน้ำต้มต้มต้มเลยเนาะนี่เนาะ ไหลลงสู่ห่วยดิมันจะเป็นห่วยห่วยในอันขอบเขดของวัดเพิ่นแล้วนะไปติดตามรับชมหูพญานาคมาสันนี่เออขออนุญ,ญาตบาดคำเดอ้อมาถ่ายทำอันหูพญานาคให้อ่าได้รับชมหลยผพ้ที่ว่าบุญนได้มารับชมไปน้ำเดียว เบื้งก่อนค่อยๆไปเบื้องก่อนลง,อนองอโองนห้วยนฝนนมากเพิมองขั้นใดลงไปสู่ห้วยเพิ่น,เพ,นเพิ่นมีขั้นใดให้ลงไปเยี่สม,มได้ติดตัวมีตะกุบามีมตะยานันก็ลงไปน้ำใหม่โอ้แต่ว่าอันอันอรนาันอันอันนนอออันอนอ ออหูพญะานหน้าขี่น้องเพิ่นกะเห็ดอุโมงใหญ่เพื่ออ่หักษาความตกงามไว้ให้มันอย่คงเดิมนั่แหละเนาะเพื่อให้รุนเอ่อให้รุนลูกรุนหลานได้มาศึกษายันหูเพิ่นกระจังได้เห็ดอ่าเป็นเห็ดเป็นก้อนจดินเพื่อเห็ดเป็นการเจริญเนาะเออ เป็นกระไรเหตุพิธีบวงสรวงครัง้งนี้ได้หน,น่ตอนคันตอนตั้มยิฐท่าน่ะเป็นโฮลงไปเลยพี่น้องต่วเพิ่นบ่อย่าให้ลงไปว่าฉันนี่ว่าเออใ่าทางวัดเพิ่นโอ้เป็นอุมโมงค์ขาวอือโอพระจานนาคอยู่ทางวัดพระบาทภูเขาควายพี่น้อง เขตเมืองทลคมแขวงเวียงจันทร์โอ้ยพระจันทรนะ่ะไปเดีย๋ยวไปติดตามาในรอบๆบ,บริเวณอื่นอีกเพื่อนเจนลักษณะนี้ที่คุมหูอันหักษาความ จบงามของงูพญานาคันไว้ส่วนนี้เป็นกุฏิของดวงพอกูบาใหญ่แต่ว่าเราหักบบยูเก็เล่นว่มาขอสจารวาตเพื่นไทยทำมาเบิงอันนี้มีหูตโตสิงอยู่ตัวหนึ่งลักษณะกคือตีนของเพื่อนกับลักษณะคือเนพญาคุด ประตูเราพาใส่เส้นทางหลัดเพื่อขึ้นไปเบิงอ่าพระพุทธรูปใหญ่ว่าสันเดีอยู่เทิงครับแต่ว่าทางขึ้นนี่เป็นขั้นไถ่หักไม้ขึนว่าขั้นไถ่หักไม่ก็ดีได้เพราะว่าคนจะมีกันลื่นได้พร้อมเดียวกับเท้ายางไปตามเส้นทางคนจีดแหละมันจะไกล้ขึนว่ายางขึ้นอย่างจะใกล,ปล้ประตูะพายยางขึ้นมาทางด้านหลังก็ฮอดไว้คือเพ้นว่าอยู่ เดีว่ากมือที่ละ่ะเดี๋ยวเราอ้อมไปทางด้าน,นหน้าอีกทีนึงอันนี้ค่าพ่อแม่พ่อเวยียาวัชรเดชี่น้องชินังยืนนิ่เนาะเป็นพ่อแม่ของพ่อเวพเว่อียดกันนาสายลีก,กันหาสาลีก็คือผู้น้อยฮั่นเนะาะพ่อเวีกับนางมัธยีเป็นว่าส่วนผูสองู้ทั้งหลังกับแม่พ่อแม่ของพ่อเวี <laughs> ประตูพามาเที่ยวทรงอืออ,นนอ,อยู่นี่มันจ่อพ่นเนาะอือ,อเปิ่นกามานมาฟังอันพระองค์แง่เพิ่นอนันเทศนาหันตี่เออฟังกระทบมาเทศนาเอออืมตอนนั้นลงมาอีกระดับหนึ่งเ่ะจะเห็นหเูเต็มๆเลยพี่น้องงาม อยู่เทิงภูทางผาพี่แหละอยู่ในขอบเขตพื้นที่ของวัดเพิ่นเนาะไปต่อเบิ่งอ่าทบอหนามศักดิ์สรรษษิทธิ์พี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นพาไปเบิ่งเพราะว่าเฮากับบด้ฮู้ว่าอันใดอยู่จุดใดแน่เนาะใช่เอาผู้กบข่วยไปเข้าเบิ่งเลยทับปันก็เอาหมดละคือว่าจังซั่น <c oughs> ต้นน,นนิ้วน้ำนี่นะแผ่ขึ้นแล้วบอกเขาโอ้อุย้ยไผจะขึ้น <c oughs> ตี้ต้นนิ้วน้ำน,นี่นะ เออ,อนภูเขาควายเขาจีบปั่นกันหมดแล้ววะชั้นเด้ว <c oughs> ูนอืนอภูเขาควายไปไปตามไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิิทธ์พี่นอ้องเบื้งให้ทั่วรอบๆบริเวณวดัดเพิ่นมีอันใดแด้ถือว่าบ่แมนเนียนหน่อยแต่พี่นอ้องทางวัดพระบาทภูเขาควายเนี่ยเพิ่นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าเฮา หลายคนอาจจะบาทัานแด้มานรับชมเที่ยวชมก็ได้โอ้อันนี้ตัวพญานาคเก็ดเสียนทั้งทั้งสองตนเลยเนาะ,ะยาสวยงามมากระบายคอพรน,น้ำเพิ่นไปเดีย๋ยวทางลงเอาสวยงามอลังการทางลงสู่บ่อ,บอน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง เดี๋ยวมันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมบอ่อน้ำศักดิสน้ำเพลินอยู่ทางวัดพระบาทภูเขาควายขึ้นอยู่กับเมืองโทรคมแขวงเรียงจันท์พี่น้องติดตามรับชมไปน้ำกันมาหอดจุดนี้แล้วโอ้เบิงพี่น้องงามหลายอันนี้ห่างของพญานาคสอง ส่นที่สององค์ที่เขาขึ้นมาเมกี้นี่เนาะที่เขายางลงมาเมกี้นี่เนาะเพื่อนเห็ดแบบเป็นคล้ายๆประตูโค้งงามๆเลยมวลหางเข้าหากันไปหลังจากผ่านจุดนี้ไปแล้วทางด้น,นอกบ่วน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำประตูหันไปก่อน เดี๋ยวเอาอยางมาทำาอาอยิดถนนเฮียรยางเมื่อกี้เนาะมันจะเป็นผักเป็นพาราหินเป็นผักเลยเป็นเห็ดมาเจอเธอกับมาบริหอดนี่จักเทธอพี่น้องเดี๋ยวบอ่อน,นะน้ำสักสิบนะโอ้เออเดี๋ยวประตูกันตักให้เอาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเ้าขอชมบอ่อน้ำกันเดอ้เอเดี๋ยวพี่น้อง บริห่งจากเทือได้ตัวนี้นะถือว่าศักดิ์สิทธิ์นอกากลูบใส่หัวแล้วก็อธิษฐานขอพรอย่ายยู่เย็นเป็นซุกอะไรก็ว่าไปแล้วแต่คำอธิษฐานของเขาเนะไปเดี๋ยวเขาก็ับจะขึ้นไปทำการอขอพรเพื่อนก่อนนี่แหละหลังโตเป็นลำงโตหมู่เดี๋ยวอพยหัาดีว่า ตอนที่ว่าเขาทวงตำยิฐธนวาทวงหัวงูให้นึ่งบ่หัวเพิ่นชอดออกฟูด้ไปพูดเน้อดงพูดอือโอ้เบิ่งพี่นอ้องตัวเขาเบิ่งตำยิฐธนานะที่ว่าเขาทวงหัวงูน่ะนี่แหละอยู่เทิงเงินเพิ่นเล่นกายบอ่อนำซักซีไปนี่เนาะเพิ่นว่าเป็นลำโตงูแหละเพิ่นว่านะ่ะอือ ขั้นตอนต่อไปคือไปเยี่ยมชมพระนอนพี่น้องแะ้วก็จะมีโตควายกับเป็นที่มาตำมิตก,กับเป็นที่มาของวัดภูเขาควายฮะแล้วะจะมีโตกควายแดงไปบ่งนำกันเลยโอ้มีมงูใหญ่สององค์นี่พี่น้องเพ่นอนรักษาความปลอดภัยให้ท้งเฮาอยู่ทางทางขึ้นนี้เองมาหอดแล้วควาย ควายเกือกตีตัวคุยดอนตีนะ <laughs> ควายเผือกวาสันนี่โอ้โตบกักใหญ่ฉันมักระแรงพร้อมเนาะเอาขออนุญาตเดอ้อเอาคุดบดัง <laughs> <laughs> คือแบบบดังที่ฉันดอกสช้มากระแรงน้อยเบิ่งดูอัดยาเป็นยังนี่โอ้โอนต้นโอนต้น <laughs> มาไข่ห้ำหอยดอนจุดจู่ <laughs> อาจาโอ้บึง่งผานอนกันพี่นอ้ององค์บกใหญ่เลย,นนยอืนอน,น,อนโกงสั่งวันกระเือ่าขาธรรมดาพี่นอ้องอาจ้าโอ้ใหญ่แท้ มาทางด้านนี้กับพระพุทุมโหมาคนกันนั่งกรรมฐา,านโผล่หัวขึ้นมาจากขี่ทรายเตาทองนี่เองอเอ้ยจ้าเตาพันปีติดตัวอืออืออือพระล,ล,ล,ลอยแปดนางฟอาอัน พระนอนนี่มันบ่อเออนี่เดทีมาของร้อยแปดพี่น้ององค์ร้อยแปดอืมโอ,อ้เพิ่อนเกิดยงลำดับเนาะสุดท้ายอยู่ที่ร้อยแปดเนาะอันนี้ร้อยเกตที่เขาเบิ่งเมื่อกี้นี่คือองค์สุดท้ายร้อยแปดโอ้อันนี้ฝาพระบาทของพระนอนพี่น้อง งามบ่ะเดี yeah. ๋ยวฝาะบาทของพระนอนเผื่อเห็ดจะมีหลายหูบด้วพี่น้องมีตัวนกมีนกยุงมีงัวควายโดยโดยมีตัวสิงตัวเสือตัวหมาตัวสร้างตัวงูสำหรับห้อยพระบาทของเพื่อนของพระนอนนี่เนาะเออ สีสาาสัตว์ไปเอาลงมาทางด้านนี้ไปเบิงจุดต่อไปพี่น้องปลาปูตุงหูเพิ่นกับลอยแปดโบนันบอกเลขเด้อ <c oughs> เออเออตอนเพิ่นเกิดตอนเพิ่นประสูตรมันบอกอันนี้แม่เพิ่นบ่ <c oughs> เออเออแม่น,นางสนมอับไซ ส่วนปู่องค์เนี่นี่ก็เป็นแม่เพื่อนเนาะตอนเพื่อนประสูตรหลังจากเพื่อนเกิดแล้วเพื่อน,นยางมาตามดอกบัวเด็ดเด็ดเพื่อนยางมานี่แหละเออมีดอกบัวอืมมีดอกบัวหองครับเวลาเพื่อนเกิดเพื่อนยางออกมานี่เพื่อนว่าแล้วก็สร้างสร้างน้อยนี่ก็เกิดมาน้ำพร้อมเดียวเพื่อนว่ะ มาคอยทาอันหับไ่พระพุทธเจ้าด้วยอืเกิด้ะกนยางออกมาเลยเนาะมีดอกบัวเก็ด,ดอกยำชมนางแม่นางธนีวชันนี เออนำสร้างแก้วว่าฉันเดิดีวะเมียนางธนรีค่ะออ้อองค์ใหญ่เนาะพี่น้องโอ้สำหรับองค์นี้เราเห็ดประดับประดางามเมียนางธนรีเด้อพี่น้องนี่นะกับเพิ่นลูกผมลงลน้ำมีน้ำไหลลดได้ไหมบ่มยังก็นำสร้างแก้ววะเราอก็มุกินฮะ โอ้คนมีจอกไใบไฮใช่ไหมนำ้ำน้ำสางแก้วเรากว่นเม,ม,มืม่อกีนนก้นะน,น้ำสางซักทิศน้ำสางซักทิศนาน้ำเมื่อกี้เลยกัดบ่อน้ำซักิทิศกันตีห้าก่ายมาใส่เปันเชียนบอกว่าน้ำซักทิกศ<า>เออเพิ่งก็เชียนป้ายบอกครั้งเนี่ยพี่น้องน,น,น้ำซักทิศวาชันนีอืมอน้ำซักทิศนี่เ้าก็สามารถหูบุห้งาเลยพี่น้อง ใส่ติ้งติ้งอยู่เขาจะฟอตักขึ้นมาแล้วเขาก็อธิษฐานอะไรหนึ่งก็ได้คือกันสำหรับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครูตุ่นเบอกเขากับโบโห้ด้นี่ว่าจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านนี้อีกอยู่ทางอ่าของแม่นางธรณีนี่เนาะเออนี่จะน่าตกใจมา หุงเฮืองเหลืองเลี่ยมอยู่ตลอดเด้แม่นะางธนีนี่ก็ได้ม mm hmm. าบนใกล้ๆพี่นอ้องคือว่าเห็ดได้สวยสดงดงามอธิษฐ mm hmm. านขอพอรน้ำเพิ่นบุญมีแหง้งก็ได้อันนี้นะคือว่าสวยงามร mm hmm. อบรอบ ย่างจนรอบบริเวณวัดแล้วพี่น้องจนเมื่อยสำหรับชิปนี้ฮขาจิขอจบไปสำนีนพี่น้องสำหรับการว่าการาวาวาจาไดที่ข้าพระเจ้าว่าโบถึกว่าผิดว่าไปก็ขอโทษขอภัยนำเด้อวาจาไดที่ว่าเป็นการละเมิดพระพุทธศาสนาชิ่งใดก็บเถิกโบต้องก็ฮ่อสิกรรมรือขอโทษขอภัยมณฑที่นี่ด้วยเอาไปเจอกันชิหนาพี่น้องสำหรับชิปนี้สบายดี